ต่อ
กับบริษัทเอกชนซะก่อน ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผู้ใหญ่ในสตม.คนดัง ลงนามสัญญา เอ็ม โอ ยู กับบริษัทแห่งหนึ่งให้ตรวจประทับตราวีซ่า on arrival
อืมให้มันได้แบบนี้
เก็บค่าธรรมเนียม สองพันห้าร้อย บาท โดยการทำสัญญานั้นไม่ผ่านการสรรหา หรือเลือกสรรหรือคัดเลือก หรือเปิดโอกาสให้แข่งขันกันระหว่างบริษัทต่างๆเสียก่อน เงินค่าธรรมเนียม สองพันห้าร้อย บาทที่เก็บจากนักท่องเที่ยว สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือสตม.จะได้รับไป สองพัน บาท อีก ห้าร้อย บาทเป็นของบริษัท
นี่ทุกคน
ในกรณีเร่งด่วนนักท่องเที่ยวต้องจ่ายเพิ่มอีกสองพันบาท
เม็ด เม็ดแบบช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะมันอยู่ในนี้เดี๋ยวให้ดู
ให้บริษัทเพื่อเป็นการอนุมัติอย่างเร่งด่วนภายใน
จริง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดู
นะครับ
ไหนอะเอ้า
เรื่องนี้มีการชี้แจงภายหลัง
ไหนอะ นั่นน่ะทุกคนเห็นไหมน้ำน่ะนั่นน่ะน้ำตาล
จากผู้บัญชาการสตม. พลตำรวจโทภาคภูมิพัฒน์เบญจพันธ์
เห็นไหมมันเป็นแบบช็อกโกแลต
ว่าบริษัทได้ค่าธรรมเนียมห้าร้อย
เดี๋ยวใส่ก่อน
บาท
มันเอามาให้ใส่
ใช้เวลาดำเนินการ สาม วัน ส่วน สองพัน บาทค่าธรรมเนียมนั้นดำเนินการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่าธรรมเนียมนี้จะถูกส่งเข้ากระทรวงการคลัง ส่วนอีก ห้าร้อย บาทนั้น ก็จะเข้าสู่บริษัท นะฮะ เขาเรียกว่าค่าวีซ่า อี วี โอ เอ ห้าร้อย บาท และบริษัทนี้เพิ่งได้รับการต่ออายุเมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองปีที่แล้ว ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านคณิตศาสตร์ เอาเป็นว่ามีนักท่องเที่ยวเข้ามา ห้าแสน คน เท่ากับบริษัทพรรคพวกของ ผู้ใหญ่ในสตม.ในขณะนั้นจะมีรายได้ถึง
ไม่พอใช้
สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อปี
เห็นไหม
กรณีอนุมัติ
เหลือกี่วัน
เร่งด่วน เอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมด ห้าแสน คน จะเท่ากับ สองหมื่นห้าพัน คน คูณ สองพัน บาทจะเป็นเงิน ห้าร้อย ล้านบาท
หกสิบ
ทั้งนี้จำนวนคนขออนุมัติแบบเร่งด่วนอาจจะมีเกินกว่าห้าเปอร์เซ็นต์ก็ได้
กับห้าสิบ กับมีแบงค์ห้าสิบอยู่เนี่ย
แสดงว่าบริษัทที่บิ๊กตำรวจ
เอาเก็บไว้
ไม่
เลือกจิ้มเลือกมาลงนาม
ไม่ไม่เอาเก็บไว้
เอ็ม โอยู ได้รับผลประโยชน์มหาศาล <coughs> ในการทำ
โอ้เงินน้อยอ่ะ
ธุรกิจกับ สตม.
เงินน้อยก็เก็บไว้
สำนักงานตรวจ
อ่
ก่อน
คนเข้าเมือง
า
พอตรวจสอบตามข้อร้องเรียนแล้วพบความจริง ที่ไม่น่าประหลาดใจแต่ก็ตื่นตระหนกก็คือว่า บริษัทนี้ไม่มีสำนักงานที่สุวรรณภูมิเลย ตรวจไปตรวจมาพบว่าบริษัทแค่เปิดเว็บไซต์เฉยๆ ตัวตนเจ้าของบริษัทอยู่ไหนก็ไม่รู้
กินหมากไม่ได้
จัดการกรอกข้อมูลนักท่องเที่ยว สแกนจ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชันของบริษัทเท่านั้น
กินไม่กินเดียวทิ้งเดียวเลย ไม่เดี๋ยว
กิน
ลมเข้า
นี่คือข้อกล่าวหาว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ็ดเหรียญเหมือน
อะไรไม่ได้เห็ดเล่น
เรากินครั้งละเม็ดแล้วก็ปิดไว้
มีการกระทำผิดระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างมีลักษณะเอื้อประโยชน์ต่อเอกชนอย่างชัดเจน
นี่นี่เอาฝาปิดไว้
แต่ท่านผู้ชมรู้ไหม ผลการสอบสวนในปปชชั้นอนุกรรมการ บอกว่า ตำรวจคนนั้นไม่มีความผิด ความมั่นใจก็เลยพุ่งสูงถึงขั้นไปพูดคุยโวว่าสนิทกับท่านสุภาปปชจึงไม่สามารถทำอะไรตัวเองได้
รสชาติก็เหมือนกับรสช็อกโกแลต เดี๋ยวมารีวิวทุกวันเลยจะได้รู้ว่าตัวสูง
ท่านผู้ชมครับ ฟังแล้วรู้สึกยังไงท่านผู้ชม
เดี๋ยว
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่า
ฟัง TikTok ก่อน